ได้นั่นน่ะ
ได้บอลแม่งปักลักที่เก่าแค่เดี๋ยวจิ้มง่ายก็จบแล้วซ้ายอ่ะกิโล
โกว่าเหมือนใช่เข้าอ่ะ จิ้มกับโจ๊กกับบอลปีกซ้ายบัดจิ้ม
แล้วเติมมันเติมไปนะ ไปน้องเยี่ยมละมันจบแล้วเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปยัง บินตัวเขาซ้ายมันก่อนอ่ะ
ยกเข้ามาไม่ได้นะครับลูกนี้บ้านเด่นตัดบอลขึ้นมาลูกนี้บ้านเด่น อยู่ที่สุรเชษฐ์ นิพิษโทนให้กับสุรเชษฐ์ ไปที่แดนกลาง พลากรแทงบอลขึ้นไปเอาแล้วครับลูกนี้โอ้โห
หาน้องเดินเข้าหาน้อยเดินเข้าหาน้อยเฮ้ย อย่าให้เพิ่ง
พวกเขาหอมมากหรอ พวกเขาหอมมากเลยนะ
นี่กลางพาไปซ้ายได้ น้อง
กลับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ นิพิษพลจะให้กับ วิษณุไม่ได้นะครับติดอยู่ที่บ้านเด่นลูกนี้
ปล่อยได้ปล่อยได้ช้าช้าโอเคน้องดึงได้ฝากขวาได้หลังได้อย่า
โชแลยังตัดบอลขึ้นมา พลากรยกขึ้นไป ให้กับวิษณุ
เยี่ยม
ซ้ายอ่ะมัน
อู้ยหัน อู้เจ็บ ไปยิง ใส่ละ
เรียบร้อย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
สวยงามสวยงาม
นะครับสำหรับช่องแลสรรพศักดิ์วังดิน
ไอ้ลุง
น้องฟังปั๊ม
สิทธิโชค
ปั๊มจบ
ไปแล้วก็ให้กับธีรกุลลูกนี้
ช่างมาปั๊มเยี่ยมปั๊ม
ธนวัฒน์ นาราชัยให้กับสิทธิโชคถาวร
เยี่ยม การเล่นเนาะ
ธนวัฒน์ สิทธิโชค วิษณุ แทงบอลขึ้นไปให้กับสุรเชษฐ์ไม่ได้ยังติดอยู่บ้านเด่น
บีมไรบีม
บ้านเด่นยกขึ้นมา
เรียบร้อย
ลูกนี้พลิก
เรียบร้อย
ลูกนี้พลิก ยิงโอ้โหเป็นประตูนะครับ ไปแย่งบอลมาได้คืนมาให้กับพยพงศ์
โอ้ย
จะใส่ก้อยไม่ได้นะครับลูกนี้จะให้กับนรวัฒน์
เยี่ยม
อย่างเป็นสิทธิโชคเลี้ยงขึ้นไปสิทธิโชคยิง
คนเดียวชก เดียวเลยเยี่ยมโอ้
เป็นประตูนะครับไม่ต้องรอแจ้งกรรมการ
เฮ้ย
หาว่าละตัวที่น้อยเพื่อนกันนะ
เจ้าแดดเลยพี่แมงฝนถูกเมื่อยเนาะ
ถึงว่าละน้องอ่ะโดนแดดสองนัดแต่มันเดียวมันโดนผมละ
กันได้แล้วพี่
โอ้นี่เหมยนะนี่
ไม่ทันไม่ทันช่างมันไม่ทันช่างมัน
ตามอยู่นะ
ส้ม มันก็ต้องแข่งอ่ะมันจับแล้วอ่ะ